ดีค่ะเหมือนแนนซี่จะจัดสิพามา วัดปากโดม เดี๋ยว ไปเบิ่งกันเลยค่าจอดรถหลายไปไหนนอ จอดซะก่อนเขาสิถาม เอาลงเนี่ย มาแล้ววัดปากโดม นี่ค่ะเราจะไปไหว้ พ่อปู่ คุณตาปู่ย่าตายายแล้วก็ไหว้พระนำนะคะ อันนี้ไหว้พระก่อน มาไหว้พระก่อนนี่ นี่ไงแล้วค่อยไปถ่ายรูป นี่ค่ะตอนที่ไหว้พระก่อน แล้วค่อยไปไหว้ ปู่ย่าตายาย คนมาเยอะมาก นี่มาไหว้องค์ปู่องค์ย่า ใช่ปะ เจ็ดดอกว่ะ สองสี่หกเจ็ดเออ ธูปต้องเจ็ดดอก ป่ะ ไหว้องค์ต้องธูปเจ็ดดอก เอาวะ เรามาให้อาหารปลา ทำแล้วเราก็มาให้อาหารปลา ปลาเนี่ยตัวยังไงนี่น้ำมูลนี่นี่ ทางแม่ประธานอันนั้นอยู่บ่ปูเฮือนใด
สะพานข้ามไปทางนั้นแหละ
โอ้ยมีแต่ตัวใหญ่ๆโอ้ยตีกันกิน หมดยัง แล้วก็มาให้อาหารปลา ปลากินขนาดนี้อุ้ยจะตัวใหญ่ๆอ่ะ ปลาน้ำมูล อย่าหลงไปจากที่นี่เชียวนะ โอ้ยบรรยากาศ ติดฝั่งจ้ะ ติดฝั่งนี่ก็เป็นพ่อปู่แม่ย่า พญานาค ได้ธูปไปอยู่ได้ไปจุดอ่ะ มากินอยู่ผีมามันอาหารหัวนี่อาหารอยู่นี่ ลอยเข้ามาไก่ฟังถ้าคนมันเยอะมันก็บ่มากินนะ มันจิพงะพงะอยู่พุ่นอุ้ย ปลาเก็ดตัวน่ะ โอ้ยตัวใหญ่มาก อืมผักตบชวา ผักตบชวาเยอะมาก ลมเย็นเย็นบรรยากาศดีดี มันก็จะมีที่ให้อาหารปลา เอาขนมปังมาไว้ให้ ยี่สิบบาทก็จะมีหมองใส่กล่องอยู่นี่ อันนี้ก็สิบบาท อันนี้ยี่สิบมันก็จะมีหมองใส่กล่อง จะถ่ายรูปตรงนี้จังเลยนี่นี่นี่ มาถ่ายรูปตรงนี้ดีกว่า วัด ติดแม่น้ำมูล ตีคล้องได้ไหมนี่ ตีได้บ่นี่ ตีคล้องได้บ่ เพิ่นให้ตีไหม ให้ตีอยู่อะ ชอบไก่ไหม โอ้ยปลา กำลังเดินทางกลับออกไปจากวัดแล้วนะคะ แบบยางคนแบบร้ายแห้งช่วงนี้ช่วงโควิดอยู่ก็เลยไปแบบ ฟ้าวๆนะคะ นี่ระหว่างทางนี่จะมีขายดอกไม้ ระหว่างทางจะมีขายดอกไม้คนคือสีแบบถ้าบ่ค่อยได้มาเนาะแสดงว่าคนกับซ้ำนี่ก็ยังมามาหลายแล้วนะคะ ถ้าบ่ค่อยได้มาก็ ถือว่าหลายเติบแสดงว่าถามว่าเป็นช่วงโควิด ยิ่งจะเยอะเลยนะคะวัดนี่จะติดกันกับน้ำมูลค่ะวัดปากโดม ติดแม่น้ำมูล น้ำใสเย็นฉ่ำ เนี่ยระหว่างทางจะมีขายดอกไม้ให้ไหว้พระแล้วก็สิเป็นพาน ไหว้ พ่อปู่แม่ย่า ปู่ปู่ปู่อีหยังก็ตายายนะ ค่ะ ระหว่างทางก็ยังเป็นแบบนี้นะคะชนบทอยู่ข้างๆเข้าไปก็เป็นปาล์มนอกข้างทางคือเก่านะคะนี่ก็สวนกอไผ่ ข้างนี้ก็สวนปาล์ม นี่ไปได้ดอกไม้อยู่ทางนอกๆนู่น พิบูลมังสาหาร เดินไป ย่างไปถ่ายรูปแบบเมื่อยลบไปลบมาอยู่กับให้อาหารปลาก็แค่นี้แหละค่ะคนผู้หน่อยแห้งเนาะเมื่อยล่ะ กลับดีกว่า กลับแล้วค่ะเมื่อย มีคนขับรถให้ด้วยดิ <laughs>